เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสายฝนที่เรียกชื่อฉันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าลึกลับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียงฝนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องผีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิทานสยองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องสั้นเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Mystery Thailand เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล่าเรื่องหลอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยม The Rain Has Spoke My Name เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องลึกลับก่อนนอน เสียงฝนตกกระทบหลังคา ดังเป็นจังหวะเหมือนหัวใจที่สั่นไหว อากาศเย็นแผ่วผ่านผิวกาย กลิ่นดินชื้นลอยอบอวลในอากาศ หญิงสาวยืนอยู่ริมหน้าต่าง มองหยดฝนไหลรินตามกระจกใส เธอเคยชอบเสียงฝน แต่ว่าคืนนี้มันไม่เหมือนเดิม สายตาเธอจับจ้องไปที่สวนหลังบ้าน เงาแปลกตาเคลื่อนไหวอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เสียงฝนกลบทุกอย่าง แต่เธอได้ยินบางสิ่งที่ชัดเจน เสียงนั้นเบา แต่มันเรียกชื่อของเธอ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคนในบ้าน แอลมันดังขึ้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากกอก ลมหายใจเธอสั่นและช้า เธอพยายามมองผ่านม่านฝน เห็นเพียงเงาสีดำที่ยืนนิ่ง แสงฟ้าแลบสว่างวาบ และในช่วงวินาทีนั้นเธอเห็นใบหน้า ใบหน้าที่เธอจำได้ แต่คนคนนั้นจากไปนานแล้ว เสียงฝนยังคงดัง แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเสียงธรรมชาติอีกต่อไป มันเหมือนเสียงพูดเบาๆ เสียงที่กระซิบเรียกชื่อเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอถอยหลัง แต่เสียงนั้นกลับดังชัดในหู ฝนเริ่มตกหนักขึ้น เสียงหยดน้ำกลายเป็นจังหวะเร่งเร้า เธอได้ยินเสียงฝีเท้า ดังขึ้นจากระเบียงด้านนอก หยดน้ำกระเด็นเข้าทางหน้าต่าง กลิ่นดินเปียกแรงขึ้น เธอจับผ้าม่านแน่น แต่ไม่กล้ามองออกไปอีก เสียงเรียกชื่อเธอดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้จนเหมือนกระซิบอยู่ข้างหู เสียงนั้นอบอุ่น แต่เย็นเยียบจนสั่นทั้งร่าง เธอรู้ว่าเสียงนั้นไม่ควรเกิดขึ้น เพราะเจ้าของเสียงนั้นไม่มีลมหายใจอีกแล้ว เธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น สายตาไม่กล้ามองออกไปข้างนอกอีก แต่หัวใจกลับบังคับให้รับรู้ทุกเสียง ทุกหยดฝนที่ตกกระทบ ทุกแรงลมที่พัดผ่านผ้าม่านบางเบา เสียงนั้นยังคงเอ่ยชื่อของเธอ ช้า นุ่มนวล แต่แฝงความว่างเปล่าอย่างประหลาด มันไม่ใช่เสียงเรียกเพื่อพูดคุย มันคือเสียงเรียกเพื่อให้เธอออกไป เธอพยายามบอกตัวเองว่านี่คือความฝัน ว่าฝนทำให้เธอหลอน แต่มันสมจริงเกินกว่าจะเป็นภาพลวงตา เมื่อเธอขยับถอยหลัง เสียงพื้นไม้เก่าดังเอียด และในจังหวะนั้นเองเสียงฝนก็หยุดลงทันที ความเงียบเข้าปกคลุมบ้านทั้งหลัง มีเพียงเสียงหายใจของเธอที่ดังเกินไปในความมืด เธอหันกลับไปยังหน้าต่าง เงานั้นหายไปแล้ว แต่รอยฝ่ามือเปียกน้ำกลับปรากฏอยู่บนกระจก นิ้วเรียวยาวลากเป็นเส้นช้าๆ เขียนบางสิ่งที่ทำให้เลือดในร่างเย็นเฉียบ บนกระจกนั้นมีคำว่า ฉันหนาว มือของเธอสั่น เธอถอยจนชนโต๊ะไม้ด้านหลัง แจกันดอกไม้หล่นแตกกระจาย เสียงกระแทกทำให้ไฟในบ้านกระพริบวูบ เธอหอบหายใจแรง พยายามจะเรียกชื่อใครบางคน แต่เสียงของเธอเบาเหมือนถูกกลืนไปกับความมืด แล้วเสียงเคาะเบาๆก็ดังขึ้นจากประตูหลังบ้าน หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เป็นจังหวะที่สม่ำเสมอเหมือนคนที่คุ้นเคยกับบ้านนี้ดี เธอจำได้ว่าได้ล็อกประตูทุกบานก่อนฝนจะตก แต่เสียงเคาะนั้นกลับยังดังต่อเนื่อง ชัดเจนขึ้นใกล้ขึ้น เธอรวบรวมความกล้า ก้าวเท้าไปช้าๆ มือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหูตัวเอง เมื่อเธอเดินถึงประตูหลังบ้าน ทุกอย่างกลับเงียบลงอีกครั้ง ไม่มีเสียงฝน ไม่มีเสียงเคาะ มีเพียงเสียงหยดน้ำที่ตกจากชายคา เธอเอื้อมมือไปจับลูกบิด มันเย็นเหมือนโลหะที่ถูกฝังอยู่ในน้ำแข็ง ทันทีที่มือสัมผัส แรงบางอย่างดึงประตูจากอีกฝั่ง ประตูเปิดออกอย่างช้าๆ กลิ่นฝนชื้นผสมกลิ่นเหล็กคาวเลือดลอยเข้ามา เธอหรี่ตาเพ่งมองออกไปในความมืด กลางสายฝน มีใครบางคนยืนอยู่ ร่างนั้นเปียกปอน เสื้อผ้าแนบไปกับผิวซีดขาวจนเห็นเส้นเลือด เส้นผมยาวปิดใบหน้า หยดน้ำไหลลงจากปลายผม ตกลงบนพื้นเป็นจังหวะช้าๆ เธอไม่กล้าเอ่ยชื่อ แต่ในใจกลับรับรู้ได้ทันทีว่าคือใคร ร่างนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น แสงฟ้าแลบส่องให้เห็นชัดเจน ใบหน้าเดียวกับในความทรงจำ ใบหน้าที่เธอร้องไห้ให้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ชายคนนั้นคือ ภาคิน คนที่เธอรักที่สุด และเป็นคนที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุเมื่อ2 ปีก่อน ดวงตาของเขาไม่มีแววชีวิต แต่กลับเต็มไปด้วยความเศร้า ริมฝีปากซีดขาวขยับ เสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจน เธอจำได้ไหม น้ำเสียงนั้นเหมือนเดิม อบอุ่นเหมือนวันเก่า แต่ในความอบอุ่นนั้นมีบางสิ่งที่เย็นเยียบและว้าแหว่ง เธอสั่นไปทั้งตัว น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ภาคิน ทำไม เขาไม่ตอบ เพียงยื่นมือออกมาช้าๆ ฝ่ามือเปียกชุ่มน้ำฝน หยดน้ำไหลลงจากนิ้วมือเหมือนเลือดใส ฉันหนาว เขาพูดอีกครั้ง น้ำเสียงเศร้าจนหัวใจเธอแตกสลาย เธอก้าวออกไปหนึ่งก้าว ข้ามธรณีประตูที่แบ่งระหว่างความเป็นและความตาย ความเย็นจากฝนกระแทกเข้าใส่ แต่เธอไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว เสียงฝนกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง แรงและรัวราวกับจะกลืนทุกอย่างไป เขาก้าวเข้ามาใกล้ และในวินาทีนั้นเอง เธอเห็นว่าภาคินไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นดิน เท้าของเขาไม่มีเงา น้ำฝนไหลทะลุผ่านร่างของเขาเหมือนภาพลวงตา เขายกมือแตะหน้าของเธอ สัมผัสนั้นเย็นเหมือนน้ำแข็ง แต่ในความเย็นนั้นมีความอ่อนโยนบางอย่าง ฉันคิดถึงเธอ คำพูดสุดท้ายทำให้เธอสะอื้นออกมา แต่ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไร เสียงฟ้าผ่าก็ดังสนั่น แสงสว่างจ้าจากฟ้าแลบสะท้อนเข้าตา เธอหลับตาโดยสัญชาตญาณ เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ร่างของภาคินหายไปแล้ว มีเพียงรอยเปียกชื้นรูปฝ่ามืออยู่บนแขนเสื้อของเธอ เหมือนเขายังยืนอยู่ตรงนั้น ฝนยังตกต่อ แต่เสียงของมันเปลี่ยนไป ในทุกหยดที่กระทบหลังคา เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงนั้นไม่ดัง แต่ชัดเจนพอให้หัวใจเธอสั่นอีกครั้ง มันยังคงเรียกชื่อของเธอ เหมือนคืนแรกที่ฝนเริ่มตก และในเงามืดหลังบ้าน ใต้ต้นไม้ใหญ่ ร่างหนึ่งยังคงยืนอยู่ตรงนั้น นิ่งเงียบ รอคอย รอให้เธอกลับมา อีกครั้ง ในคืนฝนตกครั้งต่อไป เช้าวันถัดมา ฝนหยุดตกแล้ว แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านม่านบางเข้ามาในห้อง กลิ่นดินเปียกยังลอยอบอวลอยู่ในอากาศ เธอตื่นขึ้นบนเตียง ร่างกายยังเย็นเฉียบ เหมือนยังไม่หลุดจากอ้อมแขนของสายฝนเมื่อคืน ทุกอย่างรอบตัวดูปกติ แต่หัวใจเธอรู้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป เธอลุกขึ้น เดินไปที่หน้าต่าง รอยฝ่ามือบนกระจกหายไปแล้ว เหลือเพียงคราบน้ำบางๆ เหมือนมันไม่เคยมีอยู่จริง แต่ใต้ต้นไม้หลังบ้าน ตรงจุดที่เธอเห็น เขายืนอยู่เมื่อคืน มีดอกลิลลี่สีขาวเพียงดอกเดียว บานอยู่ท่ามกลางดินชื้น เธอจำได้ทันที ดอกไม้ช่อนิดเดียวกับที่ภาคินเคยถือให้เธอในวันฝนตกวันสุดท้าย ก่อนที่เขาจะจากไป เธอคุกเข่าลงช้าๆ ปลายนิ้วสัมผัสดอกไม้เบาๆ น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้กลัวอีกแล้ว ในความเงียบหลังพายุ เธอเหมือนได้ยินเสียงฝนแผ่วเบาอยู่ในความทรงจำ เสียงที่เคยเรียกชื่อเธอด้วยความหนาวเหน็บ กลับกลายเป็นเสียงที่อบอุ่น เหมือนคำลาจากคนที่รักมากที่สุด เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆค่อยๆเคลื่อนห่าง แสงแดดแตะต้องผิวของเธออย่างอ่อนโยน เธอสูดลมหายใจลึก และยิ้มออกมาเล็กน้อย เพราะในที่สุดเธอก็เข้าใจแล้วว่า เสียงฝนที่เรียกชื่อเธอเมื่อคืน ไม่ใช่เสียงของความกลัว แต่มันคือเสียงสุดท้ายของความรัก ที่ยังไม่ยอมลืมเธอ และเมื่อสายลมพัดผ่าน เธอได้ยินเสียงฝนแผ่วเบาอีกครั้ง เหมือนเสียงกระซิบจากใครบางคนที่อยู่ไกลออกไป ไม่ต้องหนาวอีกแล้ว เธอหลับตา ปล่อยให้เสียงนั้นกลืนเข้าไปในหัวใจ พร้อมรอยยิ้มที่เปียกชื้นจากน้ำตาและความอบอุ่น สายฝนเงียบลง และทุกอย่างกลับสู่ความสงบ เพียงแต่ในทุกครั้งที่ฝนตกอีกครั้ง เธอจะยังได้ยินเสียงนั้น เสียงที่เรียกชื่อเธอด้วยความคิดถึงอันไม่มีวันจางหาย จากสายฝนที่ยังคงพูดชื่อของเธอเสมอ